วันนี้สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว และกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียว อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานฌาปนกิจสงเคราะห์ศพของคุณวุฒิชัยบุตรชา ซึ่งคุณวุฒิชัยนี้ได้สมัครเป็นสมาชิกของสมาคมและกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีผลคุ้มครองในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นระยะเวลาหนึ่งปีก็คุ้มครอง ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณวุฒิชัยบุตรชาก็ได้เสียชีวิตลง วันนี้สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ก็ได้มอบเงินสงเคราะห์ศพจำนวน สามแสน บาท และกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียวก็มอบสมทบอีก สามแสน บาท รวมเป็น หกแสน บาท ซึ่งศพนี้เป็นศพที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับ ที่มีการมอบในการมอบแต่ละครั้งทางสมาคมและกลุ่มออมทรัพย์นั้นมอบเป็นเงินสด และมอบครั้งเดียว นะครับ ซึ่ง ทางสมาคมและกลุ่มออมทรัพย์นั้นได้เห็นความจำเป็นเห็นความสำคัญ ของญาติของคุณวุฒิชัยต้องนำเงินนะครับไปใช้จ่าย ในการจัดงานฌาปนกิจ และก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศล นะครับไปหาคุณวุฒิชัย และเป็นการยืนยันว่าสมาคมและกลุ่มออมทรัพย์นั้นนะครับได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขกฎเกณฑ์กติกาที่ตกลงกันเอาไว้โดยมอบเป็นเงินสดครั้งเดียว แต่ถ้ามอบครั้งแรกนี่สามหมื่นหรือสี่หมื่นครั้งต่อไปไม่ทราบว่าจะได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นเป็นการยืนยันถึงความมั่นคงของสมาคมจึงมีการมอบเงินครั้งเดียวนะครับทุกศพที่ที่เสียชีวิตไป เพราะนั้นในวันนี้นะครับผมเองพร้อมด้วยคณะต้องขอขอบคุณทางเจ้าภาพ ท่านผู้นำแล้วก็ท่านพิธีกรที่ได้ให้เกียรตินะครับทางกลุ่มออมทรัพย์และสมาคมได้มีโอกาสได้ประชาสัมพันธ์เพื่อให้ญาติพี่น้องนะครับของเราที่สนใจจะได้สมัครสมาชิกต่อไป ซึ่งวันนี้นะครับทางคณะต้องขอขอบคุณมาก ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียวจึงขอเชิญชวนท่านสมัครเข้าเป็นสมาชิกเพื่อเป็นรากฐานความมั่นคงให้แก่ทายาทและครอบครัวอีกทั้งเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับสมาชิกในการประกอบอาชีพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ สาม สี่ แปด เจ็ด หรือเข้าสมัครได้ที่เลขที่ สองห้าหนึ่ง หมู่ที่ สิบสอง บ้านแดง ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม